อดีตแชมป์115ลุมพินีนะครับ
หยกเพชรนี่เขาบอกว่าลูกพี่เขานะ ถ้าหยกเพชรคว้าแชมป์นะครับคว้าแชมป์เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับของเวทีมวยมาตรฐาน
ครับ
เอาไปเลยครับรถสปอร์ตคันละล้านกว่า
โอ้โห
แต่ผ่อนเองล้อเล่นครับเอาไปเลยครับ
เอาไปเลยนะครับ
ซื้อสดให้เอาไปขับเลย
โอ้โหถือว่า มีแรงกระตุ้นครับแต่ว่าโอ้โหก่อนจะเป็นแชมป์เนี่ยต้องทำฟอร์มกันหลายไฟต์เลย เพราะว่าตอนนี้หยกเพชรนี่หายไปนานนะครับเพิ่งจะกลับมาก็เป็น ยังไม่ต่อเนื่องเลยครับชนะคะแนนพลกฤษไว้ไฟต์ล่าสุด มาดูว่าวันนี้ถ้าชนะหยกเพชรถ้าชนะหนึ่งเทพได้นี่ก็ มีโอกาสเกิดเลยครับสำหรับหยกเพชร
แต่แกชกไม่ค่อยสม่ำเสมอครับหยกเพชรชกไฟต์หนึ่งนี่หยุดไป2 เดือน
ก็หยุดไปใช้เงินหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าครั้งนี้นี่จะกลับมาสร้างชื่ออีกครั้งหนึ่งครับหยกเพชร
ดูยก3ครับหมดไป2ยกเสมอทางด้านหนึ่งเทพอยู่ครับเรทบนล็อก รูปร่างใหญ่กว่าเยอะครับหนึ่งเทพ สูงกว่าได้เปรียบความสูงแต่โอ้โหหยกเพชรแกเด้งตีลูกอย่างนี้ครับเห็นชัดเจน แข้งซ้ายครับ จังหวะฝีมือคล้ายๆกัน นี่ครับหยกเพชรพยายามล็อกแล้วตีครับโอ้โหดูครับ จังหวะตีแล้วทำได้ครับหยกเพชร หนึ่งเทพจะแก้ยังไงครับโดนตีต่อเนื่องจริงๆสวนเข่าได้เหมือนกัน เร่งตีซ้ายไปอีกครับ หนึ่งเทพพยายามตีคืน หยกเพชรครับนี่ครับล็อกเหนียวจริงๆครับตีซ้ายไปอีก หนึ่งเทพก็ยังแก้ไม่ออกเลยครับล็อกคืนเหมือนกันครับยังไม่ได้แก้อะไรครับล็อกคืน เอารัดใต้ปีกก็รัดด้วย แหมหยกเพชรเด้งตีเป็นชุดครับ
ขยับยกกาสูงเลยครับสำหรับหยกเพชรเอาแข้งโดนหมัดสวนไปครับหนึ่งเทพซ้ายอีกที บิดล็อก ยังไงครับซ้ายเด้งไปครับ หนึ่งเทพ รูปร่างนี่สูงยาวกว่าเห็นครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะโน้มจังหวะรัดตีโอ้โหหนึ่งเทพ หยกเพชรยังดูว่าเป็นพิกัดที่สบายๆครับปล่อยขึ้นมาดูตัวตันทีเดียวครับ แต่เตะซ้ายยังหนักเหมือนเดิม
แข้งซ้ายผ่านตลอดอยู่แล้วครับ
โอ้โหแต่ โดนเหลี่ยมของหนึ่งเทพครับหนึ่งเทพนี่เป็นประเภทฝีมือจ๋า IQ 180ครับ
เอาเสียบขวาโอ้โหดักเข่าขวาได้แรงครับ เอาละครับรัดแล้วครับหยกเพชร
หยกเพชรนี่ มวยดุเดือดเตะซ้ายหนักครับ
แกตีไปเรื่อยเลยครับหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ต
ดูครับ เด้งตีเป็นชุดใหญ่ๆครับ
กดลงมากดลงมาแล้วก็เสียบซ้าย
หนึ่งเทพพยายามคาไว้
ไออย่าหมดนะครับผู้นี้
เดินหาครับ หยกเพชรตีอีก โอ้โหแต่ตีแล้วโดนหักแล้วมาอยู่ล่างด้วยครับหยกเพชร เสียเหลี่ยมครับแบบนี้ พยายามเดินไล่หนึ่งเทพเตะขวามาหยกเพชรต่อยเตะซ้ายไปอีก จิ้มหน้าขาครับหนึ่งเทพ หยกเพชรตีซ้ายครับยกนี้ตีทั้งยกโอ้ไปโดนเกี่ยวอีกครับหยกเพชร แล้วหมดยกที่3ครับ ตีได้เยอะแต่ว่าจังหวะเหลี่ยมนี่มาเสียให้หนึ่งเทพหลายครั้งครับหยกเพชรในยกที่3
ตีก็ตีได้ครับแต่ถ้าพูดถึงเหลี่ยมตัวเนี่ยแหมคนนี้ทำได้ดีครับหนึ่งเทพ
มาดูยก4ครับ หมดไป3ยกเนี่ยต้องบอกว่า หนึ่งเทพขยับไป3ช่วงตัวเลยครับแม่แต่ผมมาถึงก็ซัด หงายท้องเหมือนกันครับหนึ่งเทพโดนหยกเพชรเตะซ้ายไปพยายามเดินมาบวก
ต้องเดินเร็วกว่าเดิมอีกครับ
เปลี่ยนสไตล์หรือเปล่าครับยกนี้ทางด้านหยกเพชร
ทางด้านหยกเพชร
พยายามหาจังหวะ เตะขาต่อยหมัดเตะซ้าย
บิดลงมาเทนี่แหละครับลูกเก่งของหนึ่งเทพเลยครับไฟนี้ ทั้งหักทั้งบิดโอ้โห ล้มไปหลายทีแล้วครับหยกเพชร
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรครับ
เดินต่อไม่ท้ออยู่แล้วครับ
อายุอานามทั้งคู่นี่ก็มากพอๆกันนะครับ
ชกมวยมานานเหมือนกันเอาเข้าแล้วเข้าปั้มแล้วครับ
แต่ดูว่าโอ้โหจังหวะเข้าในแล้วหนึ่งเทพนี่ก็เหลี่ยมก็ดีจริงๆครับ ไม่เปิดโอกาสให้หยกเพชรแต่ได้หมัดเหมือนกันครับแหมพูดไม่ทันขาดคำ ยังไงต่อดีครับ หยกเพชร
หมัดของหยกเพชรนี่ก็ถือว่าหนักพอสมควรเลยครับเคยต่อยเอาวันฉลองร่วงมาแล้วนะครับ
อาวุธหนักอาวุธแรงครับอยู่ที่ว่าจะทำได้ไหมครับตอนนี้ เพราะหนึ่งเทพแกคุมครับหาจังหวะดูครับวนหนีออกมาได้อีก ช่องนิดเดียวครับ เข้าในแล้วครับหยกเพชรล็อก โดนดันเข้าเชือกอีกโอ้โห
ถ้าจับในนี่เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยซากามิครับ
เสียเปรียบหลายๆอย่างครับสำหรับหยกเพชร แต่เรี่ยวแรงยังดีครับ ร่างกายกลับมาดีอีกครั้ง
ไล่ครับพยายามจะไล่ ออกหมัดให้เยอะกว่าเดิมครับ ยังมีโอกาสอยู่
ซ้ายแม่นๆทีเดียวก็มีโอกาสเนี่ยแต่หยกหนึ่งเทพนี่ก็ไวจริงๆครับ รัดในครับหยกเพชร ตีไม่ได้อีก ถีบนำไหมครับหนึ่งเทพ หยกเพชรเดินเสียบ ตีซ้ายครับ
ถีบสกัดครับ โอ้โหลำบากเลยครับถ้าชกในเกมแบบนี้ครับ หนึ่งเทพแกตั้งรับแล้วก็โอ้โหเอาโดนซ้ายไป
ต้องรีบจับเลยครับหนึ่งเทพโดนหมัดไปหน้าสั่นเหมือนกัน
รูปร่างสูงยาวกว่าถีบอย่างเดียวเนี่ยก็เข้าลำบากแล้วครับหนึ่งเทพ
แต่ว่านี่ยก4เท่านั้นนะครับหนึ่งเทพแก คุมเหมือนเป็นยก5เลย
พยายามจะไล่ครับ
เต็มปากแล้วแต่ตีไม่ได้ครับหยกเพชร หมดยกที่4นี่โอ้โหต้องแก้กันยาวครับเหลือยกหนึ่งเท่านั้นอีก3นาที สถานการณ์นี้ต้องบอกว่าหมด4ยก ไร้ราคา
ขาดลอยไปแล้วครับ
ขาดลอยไปแล้วครับอยู่ที่ว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเท่านั้นครับสำหรับหยกเพชร ขอสักทีครับ จะซ้ายหรือจะหมัดหรือจะแข้งก็แล้วแต่เลยครับขอจังๆครับ
มาดูว่ามีปาฏิหาริย์หรือเปล่า
ส่วนหนึ่งเทพตอนนี้ ตีหัวเข้าบ้านเลยครับ
เดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันศึกจิตเมืองนนท์อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ
นะครับที่เวทีราชดำเนินทั้งหมดเลย
คู่แรกในมังกรแดงดาบแอ่งนครบาลครับชนะคะแนนเก่งกาจสองรุ่งวิสัยคู่ที่2ยอดซูซันสอโชคนิตยาแพ้คะแนน 9A เกียรติเจริญชัยเป็นการแพ้น็อกนะครับ 9A เกียรติเจริญชัยในยก2คู่ที่3สายลับจิตเมืองนนท์ชนะคะแนนอินทรีทองปอพินพัฒน์ คู่ที่4ชายน้อยวรวุฒิชนะน็อกเพชรพิมายทอเทพสุทินยก1ครับยกแรกเลยคู่ค้ำครับเพชรสยามจิตเมืองนนท์แพ้น็อกประกายเพชรซากามิยก4ครับคู่ที่6รุ่งอุบลซากามิครับชนะคะแนนวีรชนทอเทพสุทินครับแล้วก็คู่เอกที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับหยกเพชร ยอดอัศวินทรานสปอร์ตครับอยู่ในยกที่5แล้วนะครับเจอกันหนึ่งเทพซากามิ
ลำบากครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับหนึ่งเทพเพราะว่าตอนนี้โอ้โหคุมสบายๆหยกเพชรแล้วก็หยกเพชรก็ไม่เอาแล้วครับไล่มาเยอะครับตลอดทุกยก
ก็หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการ
ไปที่มุมน้ำเงินเลยครับหนึ่งเทพซากามิครับก็เอาชนะคะแนนหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตไปแบบขาดลอยนะครับ ต้องกลับไปทำฟอร์มอีกแล้วครับสำหรับหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตครับ
ต้องมาดูว่าอนาคตนี่เมื่อไหร่จะได้ชิงแชมป์ครับเพราะว่ามีเป้าหมายอยู่นะ
ครับผมนะ ใช่นะครับ
รถสปอร์ตนี่รออยู่ครับ
ครับผม
ครับวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับ